บวกเท่าไหร่แล้วอ่ะบวกเท่าไหร่แล้วอ่ะ พี่เลือกสีสิบสองหลอมหลอม
สิบสอง เรียบร้อยหลอมหลอม
ยิงก็หลอมหลอมดิยิงก็หลอมหลอมดิหลอมหลอม
สิบสี่เรียบร้อยสิบหก
หลอมหลอม
สวยพี่สวย
เฮ้ยมีหรอเช
เฮ้ย
ีย
เย้ย
เชีย
เอาไม่มีอะไรวะเอาไม่มี
โบร
แล้วผม
อุ้ย
โอ้โหเริ่มด้วยการ์ดสิบหกใบกูชอบเล่นแบบนานๆ
เทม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 
กูก็มีไอ้สัตว์ ลองเวรกรรมตามทันเข้ามือแล้วกันไอ้เหี้ยพีทลองเวรกรรมตามทันเข้ามือได้แค่นั้นแหละโอเคไอ้เหี้ยออมรับเต็ม
เฮ้ยบวกหก บวกแปด บวกแปด โอ้โห
หัวใจจะวาย
อุ้ยอ่าใครช้าสุดเรียบร้อยเหี้ยพีท
เอ้าเอาคืออะไรอ่ะ เอ้าคืออะไรอะเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เลขหกเลขหก มันคือเลขหกไงน้องเฮ้ย
เอ้ยเอ้า
เรียบร้อยพี่ยูริสองใบ
อ๋อ
เรียบร้อยเซ็นสองใบ
รู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อเมื่อกี้มันสุ่มเหรอแล้วกูเหรอ
พี่นะ น่าจะไม่รู้ผมไม่รู้ พี่
เฮ้ย
อ่ะพี่เซรี มีไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วกูแต่กูโอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้า เล่นได้ไงเนี่ย
เฮ้ยแต่พี่ชี้จะปวดแล้วนะเว้ย
เอ้ยเพื่ออะไรอ่ะ
เอาก็มึงจะได้เล่นเยอะๆไง
ไปเอาไปสองไป
โอ้ย
สี่ไป
แย่แหละโอ้โหหก อ่ารับเต็มรับเต็ม
ยอมรับจบเลยอะ
โอ้กูไม่ใช่แล้วคนซ้ายกูก็ไม่ใช่ละโอ้โหแล้วเลือกสีถูกด้วยนะไอสัตว์ยังกับยังกับมองไพ่ในมือกูอยู่กูไม่ใช่ละคนซ้ายกูไหนกูไม่ใช่ละ
เทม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 
อะไร
ที่มาแล้ว
อะไร โอ้โหมีล้างอีกไอ้เชี่ยเอ้ยของเยอะซะด้วย
อ้าว
เวลาจาก เจ็ด
โอ้
โอ้โห
สวยจัดน้องโอ้โหปลาหมอเฮ้ยทำดีว่ะเชี่ยของจริงเนี่ยแหละคนที่เราต้องการในสังคมเว้ย
ไปเนาะ
โอ้โหดีนะไม่วนมาหากู
เฮ้ยพี่สุริรักษ์
บวกเจ็ดอะดิไอ้ปลารับเต็มไอ้เหี้ยเวรกรรมเวรกรรมติดจรวดของแท้
เฮ้ยเอาไม่มีสีชมพู
อะไรนะพี่กิน
ไม่มันบอกมึงอะไม่มีสีชมพูไม่ได้เซ็นไม่มีสีชมพู
ใช่ผมไม่มีสีชมพูผมมีการไม้ตายอยู่พี่
ทำทำไม อุ้ย อุ้ย
โอ้โหกลัวจังเลยอะ
เอาเอาเอา
โอ้โห
เฮ้ย
บวกอะไรแล้วอ่ะบวกอะไรแล้วอ่ะ พี่เลือกสีสิบสองหลอมหลอม
สิบสอง เรียบร้อยหลอมหลอม
ยิงก็หลอมหลอมดิยิงก็หลอมหลอมดิหลอมหลอม
สี่เรียบร้อยสิบหก
หลอมหลอม
ไอ้ปาล์ม
หลอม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 ยี่สิบสามใบ
โอ้โห
ผมไม่อยากเห็นคนร้องไห้ว่ะ
เว้ยเหมือนกันนอนแล้วกูก็ฝากมึงจัดการแล้วไอพิษ
อ้าว
ได้ดิพี่
เฮ้ยเอาเองดีกว่าน้องไม่เอาพี่หรอก แต่พี่จัดให้น้อง
ได้ได้ได้
อืมอืม
นี่
พี่ทำ
โอ้เซนไอ้เหี้ยตัวก่อมะเร็งไอพีฟก็ไปไอพีฟก็ไปกูกูรู้ว่ากูเป็นอะไรพีฟกูเถอะ
เอาเอา อืม
โอ้เจ็ด
<laughs>
พี่ชัดเหี้ยป่าป่าไม่เอาอะไรเลยอะ
แล้ว
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
สวยอะไรใครพูดสวยเมื่อกี้กูขอดูหน้าคนพูดสวยหน่อยดิ อุ้ย
โอ้ชิบหายแล้ว
อย่า
ไป
ไอพี่ไม่เอา
เที่ยว โอ้ยกูโดนแทงเอาเอา เยอะ
เอา
หลายรอบแล้วคนเนี่ย
โอ้ย สวยเอาต่อ
โอ้โห
ต่อดิต่อดิเอา
ไอ้เหี้ยกี่ใบอ่ะสิบสิบสองไอ้ปาล์ม
โดน ไอ้ป้า พี่ดูออมดิมันหมดแล้วนั่น
สวัสดีครับ
อ่าอย่างนี้ก็ได้สวยดิอย่างนี้ก็ได้สวยดิไอ้ยอมถือว่าพี่ไม่มีความแค้นกับเองไอพีมีปะพีมีปะ
ชิบหายไปแล้ว
ไม่มี
ไอเซนมีปะ
ไม่ไม่หนูรักพี่ พี่
ไม่ยอมไปก่อนแล้วนะเอาไปก่อนแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย อ๋อไม่พูดอูโน่ไอ้เช่นนี่ไม่พูดอูโน่แต่กูมีอะสัตว์ไอพีลาก่อนบ๊ายบาย
เรียบร้อย
ฟ้าพี่ฟ้าฟ้าฟ้า
พี่สีเหลืองพี่สีเหลืองสีเหลืองผมจะได้บล็อกพี่สีเหลือง
ฟ้าพี่
ไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยบล็อกไม่หนุกบล็อกไม่หนุก
สีเหลืองมาสีเหลืองมา อี
บล็อกไม่หนุกบล็อกไม่หนุกเหี้ยบล็อกมันไม่หนุกบล็อกมันไม่หนุกไอ้เหี้ยมึง้จะล้างไม่เอามันไม่หนุก
เปลี่ยนเพื่ออะไร โอ ยเต็มมือเลย
ไอ้ออมจะชนะแล้วสาระเหี้ย
เตรียมมาให้ผมเชื่อผมเชื่อผมทำให้ สีสีเหลืองพี่สี
เซนน่าจะมีอะ
เชื่อผม เชื่อผมเดี๋ยวผมจะทำให้บวกเจ็ดไป
เจ็บ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
เจ็บเต็ม
ยาวครับ
บอกแล้วเชื่อผมบอกว่ายาก
อยู่กันยาวๆ อยู่กันยาวๆ
สามหัวไม่ไปแล้ว
กลับมาอย่างนี้ก็โดนดิ
ยีก็โดนดิ ไอ้ยีก็โดนดิ
เรียบร้อย จะโดนดิ เอา ขี้ปลาเยอะ
ไม่ไม่เคยลดจากยี่สิบใบเลยเยี่ยปาล์มเนี่ย
นี่ผมผมเริ่มลดเอ้าชิบหายละเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่ก็โดนดิ
อุ้ยไอ้เหี้ยไอ้เซนโดนอ่ะอุ้ย reverse ไม่เอาไอ้พี
เอาอย่างนี้ก็โดนดิ
เอ้าเอาอย่างนี้ก็โดนดิ
ท โอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิใคร reverse เยอะกว่าเรียบร้อย เอากูได้เล่นเฉย
ไม่ต้องเล่น
ไม่กูได้เล่นนะ
นั่นน่ะดิมันรักเปล่าวะ
<laughs>
เฮ้ย อะไร เฮ้ยหาใครวะ
เชียร์เรื่องมาที่ตัวเอง stack ด้วยเหรอ stack ตัวเองด้วยเหรอ
เฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
เฮ้ย stack ตัวเองเหรอ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เขามีเยอะนะเขามีเยอะเอา
อะไรอ่ะโอ้โหไอ้ปาล์ม
เยอะเลย เฮ้ย
เด็กเคี้ยเอาดิเด็กเคี้ยเออโอ้ไม่
อย่าบอกนะแต่ตัวเองอ่ะ
stack ตัวเอง
เอา
เฮ้ยสูตรไหนอ่ะปาล์มอันนี้สูตรไหนอ่ะน้อง
คิดว่าชาตินี้จบไม่
แล้วทำไมอ่ะ
แล้วเริ่มว่า
โอ้โห
ชิป
อ้า
ไง
โอ้เรียบร้อยอุ้ยมีเหรอมีการเหรอ
งามอย่างนี้ว่าเรื่องงาม อย่างนี้ว่าเรื่องงาม
เชียร์มี reverse
เอ้า
อื
พี่เซน
มมีเหรอมีการอีกเหรอ
มีไหม ไหม มีไหม
โอ้โห
โอ้ official แล้ววะ
เย้ย ออมน้องฝากหน่อยออมออมเขาเหลือใบ
เฮ้ย
ไม่มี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 
เดียว
พวกเราหมาปูเว้ย
มันจะจบอยู่แล้วอะ
<laughs> นี่มันอูโน่และจุดจบมันคืออูโน่และจุดจบยังไงอะ
เกมพี่อะไรเล่นโคตรทรมาน เร่งเร่งเร่ง
สวยพี่สวย
เฮ้ยมีเหรอเช
โอ้ย
ีย
เย้ย
เชีย
เอาไม่มีอะไรวะเอาไม่มี
bro
แล้วผม
อุ้ย
โอ้โห โอ
ลอยเข้าตัวเองอย่างนี้เข้าตัวเอง
้ยเหี้ยเอ็ม วี พีจัดอุ้ยเซนอย่าเมมดิเซนเซนไม่เอาไม่เมม โอ้ละแคสจัดด้วยมาด้วยความแคสด้วยคนเนี้ยโอ้โห
ออมสวยจัดไปออมสวย
โอ้โหไอออมไอออมไม่เอาจัดเลยเชียออมมันสวนหมดเลยวะไอออมบอกสกิสกิดติดหมดอ่ะ
เฮ้ย ออมแม่งเดอะแบกว่ะ ออมแม่งสวนว่ะ
พี่
ไง ไง
บวกไปเลยเออนั่นแหละ
เออจัดไป
ประเทศชาติเราต้องการก็เฮียแล้วไม่ได้มาหากูดิ
จัดอีกจัดอีก จัดอีกจัดอีก
นั่นแหละ
จัดอีกจะไปจัดอีกไปจัดอีกไป
สวยสวยสวยต้องงี้ กูอัดเป็น เอ เอฟ ซี ละสัตว์ถ้ามันยังไม่จบแหละ
จบไปแล้ว
กูไม่
จะจบ
ไม่ได้ดิวะไอ้เหี้ยอย่างน้อยถ้าจะจบต้องจบด้วยตัวกูเองอ่ะไม่ใช่มีคนชนะแค่นั้นละ
มันจะจบแต่แรกแล้ว
อย่างน้อยมันต้องจบด้วยตัวกูเองอ่ะแล้วกูต้องจบด้วยกูออติเนฟซีเองอ่ะมันต้องไม่มีคนชนะเอาดิ
ยังบวกอยู่นั่นแหละขยันยิบหาย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
โอ้โหขนาดนั้นยังบวกอีกเหรอ
อุ้ย อุ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไอสัตว์ไม่ได้โหเร็วจัด
โอ้โห โอ้โห
โหเร็วจัด
โอ้โหบอกสี่
โอ้
โอ้เร็วจัด
โอ้โห
เร็วจัด
หกสิบเอ็ด
โอ้
ถ้าถึงกูกูเลิก นั่นเอง
ไม่จะจบแล้วพี่ เอาแล้วเริ่มแล้วเอาบวกสอง
เอ้ยเอา
สองเปล่า
เอ๊ะ
โดน โดนบอกเลยโดน
โหมีว่ะ
สิบสองใบอ่ะนอนอ
โอ้โห
สอง เรียบร้อย
มีมีพี่น้องอย่างนี้
โอ้คิดว่าเซนจะโดนแล้วตอนแรก
โอ้ยเอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่อยากเล่นแล้วไม่อยากเล่นแล้วโอ้ไม่อยากเล่นแล้วเหี้ยออกแล้ว
จะจบแล้วจะจบแล้วแป๊บเดียวเดียว
อุ้ยบวกสี่ เอ้ยเอ้าโอ้โหยังไม่อยากเล่นเลย
เรียบร้อยเหี้ยไม่อยากเล่นแล้ว ไม่อยากเล่นแล้ว
จบแล้วครับจบแล้วครับ ผมเองที่
โอ้ไม่ไม่
ไม่อยา ยูริจะเพอะ
อุ้ยโอ้ stack เพิ่มเหรอ
อย่าบอกนะถูกอ่ะ จะบอกแล้วกดสูตรอ่ะโอ้ยยิบหายเลย
ต้องชนะก็ได้แค่ให้คนอื่นมีความสุขก็พอ
โอ้กูไม่มีแต่กูมีบอกห้าคุยอะไรไอ้เหี้ยผีสัตว์มันต้องจบมึงอะ
เอาพี่เพื่ออะไรเนี่ย
กูอะไรไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้วเหี้ยไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยจะอ้วกแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูจะอ้วกแล้วให้เล่นต่อเลยเล่นให้จบด้วยจบแค่นะมันทำมาบอกกูด้วยใช่ปะจบแล้วชนะทำมาบอกกูด้วยไอ้เหี้ยกูไม่ไหวละจะอ้วก
ไอ้สัส โอ้ยยังไม่หยุดเลย ยังยังไม่หลุดนะ ได้ได้ ได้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  เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ ต่อก่อน
เหี้ยอ้วกแล้วสัตว์ไม่ไหววะออกไอ้เหี้ยกูยอมแพ้อย่างน้อยกูไม่เห็นคนชนะเว้ย
โอเคโอเค